สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกพิเศษของเรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังร้อนแรงเลยศึกวอลเลย์บอลหญิง SEA V League สองพันยี่สิบห้า สนามที่ สอง ค่ะ โดยเฉพาะคู่สำคัญ ไทยปะทะฟิลิปปินส์ที่กำลังน่าจับตามองมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ เราได้รวบรวมข้อมูลมาพอสมควรเลย ทั้งเอ่อบทวิเคราะห์ สถิติต่างๆ ฟอร์มล่าสุด สภาพทีม แล้วก็แท็กติกด้วย คือเราจะมาดูกันว่าทำไมแมตช์นี้มันถึงเอ่อต่างจากเดิม แล้วอะไรจะเป็นตัวตัดสินผล
ใช่เลยค่ะ ที่น่าสนใจมากคือผลในสนามแรก ถึงไทยจะชนะ สามหนึ่ง เซตนะคะ แต่ว่าการเสียเซตให้ฟิลิปปินส์ครั้งแรกในรอบหลาย ๆ ปีเนี่ย มันเหมือนเป็นสัญญาณ เอ๊ะ อะไรบางอย่างหรือเปล่า เพราะถ้าดูย้อนไปเนี่ยไทยเราชนะ สามศูนย์ ตลอดเลยนะคะ
นั่นแหละครับ คือประเด็นสำคัญเลย สถิติเก่าๆ ช่วง สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ชัดเจนว่าไทยเหนือกว่ามาก ชนะ สามศูนย์ ตลอด เป็นเหมือนราชินีอาเซียนจริง ๆ แต่พอมาปีนี้สนามแรกผล สามหนึ่ง มันไม่ใช่แค่เรื่องการเสียเซตนะ แต่มันคือการยืนยันว่าฟิลิปปินส์เขาพัฒนาขึ้นมากจริง ๆ อย่าลืมว่าเขาเพิ่งได้เหรียญเงินประวัติศาสตร์ เอ วี ซี Nations Cup มาด้วย มันเหมือนเอ่อกำแพงในใจมันทลายลงไปแล้ว
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าไอ้ยุคที่เราจะแบบชนะ สามศูนย์ สบายๆ นี่อาจจะเอ่อเริ่มเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ ทีนี้พอมาดูฟอร์มปัจจุบันของทั้งสองทีม เหมือนจะสวนทางกันนิดหน่อยไหมคะ ทีมไทยเราใน วี เอ็น แอล ผลงานอาจจะยังไม่เปรี้ยงปร้างจบอันดับ สิบเจ็ด
ครับ แต่ก็ต้องดูบริบทด้วยนะครับว่าใน วี เอ็น แอล มีการบริหารจัดการผู้เล่น มีการพักตัวหลักบ้าง อย่างชัชชุออน หัตถยาช่วงท้ายๆ แล้วก็ SEA V League เนี่ยมันไม่มีผลต่ออันดับโลก ก็อาจจะเป็นเวทีให้ลองทีม หรือรักษาความสดผู้เล่น
อืม ก็อาจจะเชื่อมโยงกับที่บางคนวิจารณ์เรื่องฟอร์มในสนามแรกที่ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีสวนครับ ในขณะที่ไทยเป็นแบบนั้น ทางฟิลิปปินส์นี่คือสวนทางเลยกำลังขาขึ้นชัดเจนมาก ทั้งเหรียญเงิน เอ วี ซี Nations Cup ที่บอกไปแล้ว แล้วก็มีทองแดง เอ วี ซี Challenge Cup อีก อันดับโลกก็ขยับขึ้นมา
โห โมเมนตัมมาเต็มเลยนะคะแบบนี้
ครับ บรรยากาศในทีมน่าจะคึกคักมากจริง ๆ
แล้วถ้าดูเรื่องขุมกำลังในสนามล่ะคะ ตัวผู้เล่นหลักๆ ของทั้งสองทีมเป็นไงบ้าง
ทีมไทยก็ยังเป็นแกนหลักชุดเดิมๆที่ประสบการณ์สูงนะครับ พรพันธ์ยังคุมเกมเซต พิมพิชยาเป็นตัวจบสกอร์หลัก หัวเสาก็มีอัชราพรหรือชัชชุออน บอลเร็วก็ทัดดาวหัตถยา แล้วก็มีเปียนุชเป็นลิเบโรคุมเกมรับ จุดแข็งคือความหลากหลาย ประสบการณ์ความเก๋าเกม
ส่วนฟิลิปปินส์ชุดนี้เอ่อตัวผู้เล่นเขาก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ มีเจียเดกุสมันที่เป็นตัวเซตคนสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เดกุสมันนี่คือหัวใจเลย เซตแม่นมาก แล้วก็มีตัวตบหนักๆ อย่างอลิซาโซโลมอน บวกกับดาวรุ่งที่มาแรงมาก แอนเจลคานิโนกับเบลล่าเบเลนสองคนนี้อันตรายจริง
แล้วเกมรับเขาก็ดูดีขึ้นด้วยใช่ไหมคะ จากลิเบโรดอนคาทินดิก
ๆ ถูกต้องครับ ระบบทีมเขาแบบว่าลงตัวขึ้นเยอะ แต่มันมีปัจจัยหนึ่งที่น่ากังวลสำหรับฝั่งไทย
อะไรเหรอคะ
คือเรื่องสภาพความฟิตครับ มีข้อมูลว่าชัชออนกับหัตถยาเพิ่งหายเจ็บกลับมา อาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่ รวมถึงทัดดาวที่ก็ต้องดูแลกันใกล้ชิด ถ้าตัวหลักเรายืนระยะได้แค่แบบว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันก็อาจจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในสนามได้เหมือนกันนะ
อ๋อ หมายความว่าถึงแม้ชื่อชั้นเราจะยังดีกว่า แต่ถ้าสภาพร่างกายไม่เต็มร้อยเนี่ย ก็อาจจะเปิดโอกาสให้ฟิลิปปินส์สู้ได้สนุกขึ้น แล้วเรื่องแท็กติกล่ะคะ คิดว่าเกมจะออกมาแนวไหน
ระบบไทยก็คงเหมือนเดิมครับ เน้นเกมเร็ว เล่นบอลสูตร หลอกบล็อกคู่แข่ง ซึ่งทั้งหมดนี้มันขึ้นอยู่กับคุณภาพบอลแรกจริง ๆ ถ้าบอลแรกเข้าจุดเนี่ยพรพรรณจะเล่นได้หลาย ๆ มาก
อืม ค่ะ เข้าใจเลย บอลแรกนี่สำคัญสุด
ส่วนฟิลิปปินส์เขาคงมาเน้นเกมบุกหนัก ๆ จากตัวตบหลัก ๆ ที่ว่าไปนั่นแหละครับ คานิโน โซโลมอน อาศัยการเซตแม่น ๆ ของเดกุสมัน แล้วก็ใช้เกมรับที่เหนียวขึ้นเป็นฐานสู้
เหมือนในสนามแรกเลยนะคะ ที่เซตแรกฟิลิปปินส์เขาเสิร์ฟดี รับดีก็เลยชนะไปก่อน
ใช่ครับ บทเรียนจากสนามแรกมันชัดมาก สมรภูมิสำคัญมันอยู่ที่การดวลกันของเกมเสิร์ฟกับการรับบอลแรกเนี่ยแหละ ฟิลิปปินส์ต้องเสิร์ฟจี้ เสิร์ฟตัดเกมเร็วของไทยให้ได้
ส่วนไทยเราก็ต้องรับบอลแรกให้เข้า เพื่อจะได้เล่นเกมผสมเกมเร็วที่เราถนัด
ถูกต้องครับ ใครคุมสองอย่างนี้ได้ดีกว่า ก็มีโอกาสคุมเกมนั้นไปเลย
ฟังดูแล้วน่าจะสู้กันสนุกเลยนะคะ ทีนี้จากข้อมูลทั้งหมด ถ้าให้ฟันธงหรือเออคาดการณ์ผลการแข่งขันละค่ะ
ครับ ถ้าประเมินจากทุกปัจจัย ทั้งประสบการณ์ ความลึกของผู้เล่น ความสามารถในการแก้เกมเฉพาะหน้า ผมยังมองว่าทีมไทยยังดูมีภาษีดีกว่านิด ๆ นะครับ การคาดการณ์ที่ดูสมเหตุสมผลที่สุดก็น่าจะเป็นไทยชนะ สามหนึ่ง เซตครับ
สามหนึ่ง เหมือนเดิม แสดงว่าก็ยังมองว่าฟิลิปปินส์น่าจะหยิบไปได้เซตหนึ่ง
ใช่ครับ การเสียเซตมีความเป็นไปได้สูง ไม่ว่าจะจากความไม่สมบูรณ์ของเราเอง หรือจากฟอร์มที่ดีมากๆของฟิลิปปินส์ในวันนั้น แต่พอถึงจุดสำคัญ การปิดเกม การยืนระยะในเกมใหญ่ๆเนี่ยเอ่อประสบการณ์ความเก่าของไทยน่าจะยังช่วยได้อยู่
ค่ะ ก็คือฟิลิปปินส์เก่งขึ้นมาก แต่กำแพงเรื่องความนิ่ง ความแน่นอนในการปิดเกมใหญ่ ๆ อาจจะยังเป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์ต่อไป
ประมาณนั้นครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าผลแพ้ชนะนัดนี้ คือภาพรวมที่ใหญ่กว่านั้น
ภาพใหญ่นั้นคืออะไรคะ
คือการที่เรากำลังจะได้เห็นคู่ปรับใหม่ที่น่าตื่นเต้นจริง ๆ ในอาเซียนแล้วครับ การที่ฟิลิปปินส์เขาพัฒนาขึ้นมาได้ขนาดเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของเขาทีมเดียวนะ แต่มันส่งผลดีต่อวอลเลย์บอลทั้งภูมิภาคเลย มันทำให้การแข่งขันมันเข้มข้นขึ้น มาตรฐานสูงขึ้น กระตุ้นให้ทุกทีมต้องตื่นตัว พัฒนาตัวเองตามไปด้วย
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เหมือนกับว่ายุคที่ไทยจะนอนมาในอาเซียนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะกำลังจะหมดไปจริง ๆ แต่ยุคใหม่ที่การแข่งขันมันสูสีขึ้น น่าติดตามมากขึ้น มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเองนะคะ